ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้แอดมินพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดปู่เททองครับผมเนาะแล้วก็หาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องจับตาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีสามฤดูครับเนาะครับแดดเปรี้ยงๆเนาะแล้วก็ฝนตกแล้วก็ลมหนาวครับผมเกิดอะไรเกิดขึ้นกับบ่รู้คือกันเนาะครับเนาะเอาอย่าพลาดครับผมเบิ่งคลิปให้จบด้วยครับเด้อรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกันครับผมไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
นั้นก็บ่มีไผฮู้มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยงสิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโคผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้วจากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแปงขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดูเป็นทูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหงขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
เนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับทางช่องมหาเฮงม่วนชื่นมหาเฮงพามวลเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผม
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าวก่อนในพอนำคุณคำโอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไอ้บูอนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบัน ดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเทิงคอ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์โพขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี
นะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศกันครับผมเนาะ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
แดดกะฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วน
รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจกันครับผมเนาะ ครับผมสงสัยปูสิมาครับผมเนาะ จับตาเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ สงสัยปูสิมาครับผมเนาะ ปู ปูมาสายฟ้าแลบพี่น้อง เอาครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อใครเข้ามาก็ นะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศสดๆไปกัน
เอาไม่ได้ลูกเด้อ ไปเอาไม่อีกรอบนึง
อีกรอบนึงเนาะปู
เอามาอีกรอบหนึ่ง
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเผ่าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
ฝนกระตกปูเอ้ย
ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำห่วง
ตกครับผม โอ้ฝนตกพี่น้อง
ขอล่ำถวายท่อนเป็นพระกรที่สูงส่ง
มุ่นมุ่นขึ้นทั้งบวชได้บางปู
ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
ฝนตกพี่น้องว่าหันแดดว่าพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ โอ้ปูก็
จากกาวคำเมืองใหญ่บาดาล
ยาง
จากว่านั้นแสนนานก็บ่มีไผ
ฝนก็ตกว่าซั่น
โอ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
โอ้ปูอยากเล่นน้ำครับผม
สิมาลำบอกแกงคารวะองค์นาคโค ผู้ที่คล้องบาดาลเสือบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแมวนิ่งคืออินแต่ง
ปูบ่เข้าครับผมปูอยากเล่นน้ำเนาะครับเนาะ
ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้คำดู เป็นผู้เพี้ยนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง
ฝนตกค่ะท่านผู้ชมฝนตกค่ะ
ฝนตกครับ
ขอให้องค์
ปู่บอกว่าจะเล่น
ผมเนาะ
นาคโค
น้ำค่ะโอ้
เปิด
ปูอยากเล่นน้ำ
เป็นภาพที่
ทิศทางให้
ครับผม
หาดูได้ยากนะคะ
งามแก
ใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ
่
ปู่ไม่ยอมเข้าร่มค่ะปู่จะเล่นน้ำ โอ้ค่ะ ปู่ดีใจหลาย โอ้ไปอยากเล่นน้ำ
ปูอยากเล่นน้ำครับผม
เป็นว่าเขาร่ม
กล้องก็สิเปียกเด้อพี่น้องเด้อกล้องกล้องก็เปียกแน่ครับผมเนาะ
กล้องก็อาจจะเปียกนะคะ อ่า โอ้แอดมินก็ขนหัวลุกเหมือนกันค่ะปูพยายามเขาห่ม แต่ว่าฝนตกหนักนะคะมาหาเองใช่ไหม
เอาเด้อ
ครับผม
ฝนตกหนักค่ะ
คันว่าโยทอง
โอ
โยตองใบต้องผู้โยแหวงลูกมาขอกราบข้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีข้าวขวัญในพอนำคุณคำ
ค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภน้ำกันเนาะค่ะเนาะ มวลสายน้ำค่ะลังไหลมาค่ะ โอ้ค่ะมาแล้วค่ะร่มปูโอ้
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมี
ค่ะใครมารับชมรับฟังก็ให้มีโชคมีลาภค่ะ
ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมถึงคำ
ฝนห้วยมากพี่น้องเอ้ย
ฝนโปรยปลายค่ะ
ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดน
ครับผมห้วยโชครับ มา
โอ้
หา
ทั่ว
ยเฮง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 
เนาะครับเนาะ
ทุกแขนไตตำบาดาลขอให้พระท่านตอนลูกหลานไทยบู
เด้อปูเอ้ย สาธุสาธุสาธุขอให้เฮงเฮงค่ะ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันต
ดูดูมือนะคะ ไม่รู้ยกอะไรขึ้น
ครับผม
นาคราชองค์
มา
สังเกตเบิ่งมือเด้อพี่
ใหญ่
พิจารณาเอานะคะ
น้องเด้อ
ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี
แอดก็ฝนตกค่ะ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธร
ขอให้เฮงๆทุกท่านทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง
นำคำเอาคำจะอ่อนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อน
คลิปนี้นะคะ วัดปู่เททองค่ะร่วม สร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์นะคะเนาะ
จังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายนวลเทียบไทยกายเทียบแฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเพิ่งฟอ
แล้วก็หอระฆังค่ะหอระฆัง
ปูได้มาลงล่ำถวาย
ฝนก็อาจจะตกครับก็อาจจะตกได้นะคะ
ขอโชคขอลาภนะครับเนาะ
ขออภัยฝนโปรยปลายค่ะท่ามกลางสายฝน
ฝนตกปูเพิ่นก็บ่ขึ้นนะครับเด้อบ่เข้าห่มครับ
สาธุค่ะดูโปรดพิจารณานะคะโปรดพิจารณาดูค่ะ
ครับผม
สังเกตเมื่อปูนะครับเด้อ
ปูว่าบายสีปูวีวันทาพญานาค
ครับผม
ก็ประมาณ
สัตตาปู
บ่าย
สังเกตเบิ่งเมื่อปูนะ
บารมี
เนาะครับเนาะสังเกต
ครับเด้อ
ขอให้ปู่ศรี
เบิ่งมือนะครับเด้อ
โปรดสังเกตเบิ่งดีๆครับ
ยาศรี มาขออา
เอฟ ซีครับ
ห้าสี่
ราธาบารมีทุกพระองค์
ห้า
ลงนอบน้อมตนทำองค์โพขอให้ได้กราบ
ห้าสี่เก้า
โอ้เป็นเก้าเนาะครับเนาะ
ไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
มือหนึ่งข้างหนึ่งห้าข้างหนึ่งสี่เป็นเก้าครับผม
ทุกแคว้นไทยตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยลูก
เก้าครับผม เก้าเนาะครับเนาะ
เก้าครับเกาครับ
อนันต้นาคราชองค์ใหญ่
สังเกตเบิ่งเมื่อปูนะครับเด้อ
ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล
เป็นเก้านะครับเด้อมือปูเป็นเก้าครับผม
บารมีปู่กว้างใหญ่
เก้าแล้วค่ะมาหาเอง
ครับผม
ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี
พิจารณาดูค่ะเก้า เก้านี่ก็มามาจาก
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ด
น้ำหนัก น้ำหนักปู่นะคะน้ำหนักองค์ปู่สังกระจาย หนึ่งหมื่นหีนึ่งเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
ครับผมน้ำหนักปูนะครับเนาะ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่
น้ำหนัก น้ำหนักองค์ปู่สังกระจายนะคะ
ครับผมขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง
ผู้ทรงธรรม นำคำเอา
ค่ะพิจารณา
เมื่อปูนะครับ
คำจะ
ดูค่ะ
เด้อ
อ่อนถวายแล้วจ้างฟ้อน
เฮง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 ค่ะ
จังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อน
ครับผม
เก้า
กายนวล
สำหรับอันนี้ก็เป็น
เทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอรำ
เป็นห้า ศูนย์
สังเกต
ถวายให้
สาม
สังเกตเบิ่งเมื่อปูคนนะครับเด้
ปู่ฟังเพิ่งฟอ
อ
แดดออกค่ะท่านผู้ชมแดดออกค่ะ
ฝนตกแดดออก
ฝน
ผู้ใด
พี่น้อง
ตกแล้วแดดออกค่ะโอ้
ถือเลขใด ครับกา
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อบอกโชคบอกลาภนำกันนะครับบอกทางแอดมินน้ำแน่ครับ
ท่ามกลางสายฝนแล้วก็แดดออกนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับเด้อ เอา
ท่ามกลางสายฝน แล้วก็แดดออกค่ะ ค่ะ
สังเกตเบิ่งมือเด้อพี่น้องเด้อเอารบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผม ครับผมสาธุไปนำกันนะครับเด้อ
สาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้อ
ไปเรื่อยๆกันนะคะเนาะ
ไปแล้วครับผม
ครับครับ
จากว่านั้น
ผม
ครับมีลมแววๆมาหนาวนะครับเด้อบาดนี้
แสนนาน ก็บ่มีใครหู
แอดมินก็หนาวกันครับมีลมมาแสดงว่าผู้คนรับทราบนะครับเด้อ
มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่
เจ้าที่เจ้าทานในพวกมันรับทราบนะครับ
ก็คือ
ลูกมาขอกราบไหว้
บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย
องค์เจ้าให้
เครื่องร่มบาด
ปูเพิ่นอยากมาใหม่เนาะครับเนาะเพิ่นคาใจอยู่
เบิ่งแย ง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค
ร่ม ร่มกันร่มเย็นๆหนาวๆตอนรับบาด
ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้
สาธุสาธุค่ะคนลุกเลยค่ะ
ว
สาธุ
จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาคโตเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
รับชมรับฟังไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเอาเลยสไตล์ปูตาได้ครับมาแล้วปูตาครับผมเนาะ
ปูตามาแล้วครับเด้อ
เนาะ
ปูตามาแล้วค่ะ
ปูตาได้ลงแล้วนะครับเนาะ
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีข้าก่อนในบ่นำคุณคำ
สังเกตมือปูเพิ่นนะครับเด้อ ให้โชคให้มานครับตัวใดหาสังเกตที่วิจารณญาณเบิ่งเอานะครับ
โอว่าบายสีกูมีวันทาพญานาคสัตตาผู้บารมี
ปูตาเขาฟ้อนก็เป็นนะครับเด้อมันเต้นเป็นซื่อดอกฟ้อนงามพร้อมบัด
ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุก
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุนำเด้อปูเอ้ย
พระองค์ ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
โอ้ยฟ้อนงามครับครับฟ้อนงามงามงาม
ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้อยู่
ครับผมเอ่อเพื่อนเป็นปูตามานะครับเนาะสำหรับอ่างานนี่เนาะ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล
เพิ่นบ่ได้ฟ้อนเพิ่นบ่แล้วแท้ๆครับผมเนาะ เพิ่นมานำตลอด
สามมาครับเด้อ
บารมีผู้
ครับ
คือสามแล้วครับ
กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่ง
สาม
เบิ่งมือปูเฮาซอยกันนะครับเด้อปูตาเฮามาลงแล้วครับมา
บารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่
ให้โชคให้ลาภเฮาแล้ว
ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี
เบิ่งมือเอาเด้อครับเด้อ
โอ้ยตอนนี้อยู่ข้าง
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
ปูพญานาคปู วัดปู่เททองนะครับเนาะมา
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ปทุมมา
ทำขอโชคขอลาภ ปูพญานาคเขาเนาะ
นำคำเอาคำจ่าเป็นตองถวายแล้วจังฟ้อนยังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังถึงค
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทั้งสองนะครับเด้อ แล้วก็
ครับผมเบิ่งมือปูนะครับเด้อ
อ
เบิ่งมือปูเขาเลยครับเด้อ
ข้างขวานะครับเนาะห้านิ้วข้างซ้ายสามนิ้วแล้วก็เป็นกลมๆอยู่กลางนะครับ
สามศูนย์ก็เป็นไปได้นะครับสามศูนย์ก็เป็นไปได้สามห้าก็เป็นไปได้ครับ
หรือว่าจะเป็นแปดศูนย์พี่น้อง
โอว่าบายสีผู้มีวันทาพญานาคสัตตาผู้
มีห้าศูนย์สามเนาะครับเนาะที่แอด
ห้าศูนย์ก็เป็น
บารมี
มินเห็น
ไปได้นะครับห้าสามก็เป็นไปได้
ขอให้ปู่ศรียาศรี
หรือว่าจะอาจ
สาม
ปทุม
เป็น
ศูนย์ก็เป็นไปได้นะครับเด้อ
มาขอกราบวันทา
แปดศูนย์
วิจารณญาณมันนะครับเด้อ
บารมีทุก
เนาะครับเนาะแปด
ในการรับชมครับ
พระองค์
ศูนย์เนี่ยมีโอกาส
ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
ซอยเบิ้งซอยกันครับเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอก แอดมินมาเลยครับเด้อ โอ้ตาเฮางามด้วยกันครับ
ทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
เพราะ ว่า ข้างหนึ่งห้านิ้วเนาะครับเนาะอีกข้างหนึ่งสามนิ้ว
เขา คือบอกเสร็จแล้วเนี่ย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล
เป็นแปดนะครับเนาะ แต่ว่าศูนย์อยู่นะครับเนาะมีศูนย์อาจจะเป็นแปดศูนย์ก็ได้นะครับเนาะ
บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
หรืออาจจะเป็นห้าศูนย์สามนะครับเนาะ คอมเมนต์เลยครับผมคอมเมนต์ได้เนาะ อ่ากดแชร์พร้อมเนาะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังนำกัน
เนี่ยเราออกเนี่ยเลย
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นานๆที่แอดมินที่
นำคำเว้าคำจาลูกอ่อนถวาย
ไลฟ์สดนะครับเด้ออันนี้
เอาเบิ่งสังเกตเมื่อปูแล้วบัดนี้ครับจะกำกำปั้นครับ
แล้วจังฟ้อน จังฟ้อนโถย้อน
กำปั้นแล้วพี่น้องกำกำปั้น
สังเกตเอา
ฟ้อน
แล้ว
เด้อครับเด้อ
กายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอทำถวายให้ปู่ฟังถึงฟ
หาศูนย์ก็เป็นไปได้นะครับเด้อ
กำกำปั้นครับผม
อ
อ่าอ่ากำกำปั้นอีกฝั่งหนึ่ง มีสี่พี่น้องบาท
เบิ่งสังเกตมั่วมั่วปูซอยกันนะครับเด้อ
อ้าว อ่ากำกำปั้นอีกข้างหนึ่งเป็นสี่เด้อพี่น้องเด้อ อืม
ข้างหนึ่งกำกำปั้นครับบัด
ห้าครับผม อันนี้ก็คือหานะครับเด้อข้างเดียวนี่ ห้ากำกำปั้นศูนย์
อ่ากำกำปั้นกันเลยเนาะครับเด้อ
ครับผมมาแล้วครับผม
หาศูนย์ก็เป็นไปได้ครับเด้อหาศูนย์ครับ
ครับผมห้าศูนย์พี่น้อง
กำกำปั้นข้างหนึ่งอันสู้มือสองไอ้ข้างหานิ้วข้างหนึ่งครับ หาศูนย์ก็เป็นไปได้ครับเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี แอดมินได้ติดตามให้สังเกตเอานะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง
เอาเอาละเอาละ
ครับผม ครับผมเนาะเบิ่งมือปูดีๆ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อแอดมินก็สรุปให้ว่าเป็นตัวนี้ เอาไปวิเคราะห์ว่าจังไดกะพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเป็นแนวทางมาฝากครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ